มาดูเรื่องของแม็กซ์สาวรีอย่างที่เรานำเสนอไปนะครับแม็กเนี่ยควงปืนบุกเข้าไปจี้ชิงเงินที่บ่อนดินแดงภาพเนี่ยวงจรปิดออกมาก็กลายเป็นที่ฮือฮาเรื่องแรกก็คือบ่อนที่ดินแดงมันมีจริงหรือเปล่านักข่าวของเราลงพื้นที่ไปบอกว่าเดินไปถึงสน.ดินแดงแปดนาทีเองนะ ก็ถึงสน.ดินแดงแล้ว เรื่องแม็กเนี่ยเดี๋ยวว่ากันเพราะกำลังรอประกันตัว แต่ที่จะเป็นประเด็นวันนี้ก็คือ เจ้าของบ่อนปรากฏตัวแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ที่เมื่อวานเรานำเสนอไปว่ามีรายงานว่าเจ้าของบ่อนไปแจ้งความไงตูน
ค่ะ
บอกว่าเขาว่าเสียหายนะมีคนมาปล้นบ่อนเขา นี่คือเจ้าของบ่อนคุณวิชาญครับขออนุญาตสงวนนามสกุลไว้เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนครับ ตำรวจเนี่ยใช้เวลาในการสอบปากคำสามชั่วโมงแล้วก็คุมตัวออกจากสน.ดินแดงช่วงบ่ายสองสี่สิบสองเอาไปฝากขังที่ศาลแขวงพระนครเหนือ หลังถูกดำเนินคดีนะครับเจ้าตัวคุณวิชาญเนี่ยเป็นข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนัน ขณะถูกควบคุมตัวนักข่าวพยายามถามพี่พี่พี่ใช่เจ้าของบ่อนจริงไหมใช่ไหม
ผมตอบไม่ได้ครับผมไม่ตอบ
เราเช่าสัญญานั้นทำเพื่ออะไรอะคะทำเพื่อโต๊ะสนุกหรือว่าอะไรยังไงอะคะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาต
ผมตอบไม่ได้ครับผมไม่ขอตอบครับ พี่ใช่เปียกหรือเปล่าเปียกใช่พี่หรือเปล่าคือคุณผู้ชมถ้าติดตามข่าวนี้จะรู้นะฮะเปียกแปดแปดแปดเนี่ยชื่อบอลชื่อบอล
ค่ะ บิ๊กตองแปด
อ่า เจ้าตัวก็ไม่ตอบ คนที่มาตอบแทนก็คือรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งครับรักษาการแทนผู้กำกับสน.ดินแดงนะครับพันตำรวจเอกเอกรัฐเปาอินบอกว่า คือโดยหลักฐานแล้วเนี่ยปรากฏว่านายวิชาญเนี่ย เป็นเจ้าของบ่อนจริงครับเพราะ พบสัญญาการเช่าซื้อตั้งแต่ช่วงห้ามกราคมหกห้าจุดประสงค์ตอนแรกที่เช่ามาเขาจะเอาไปทำโต๊ะสนุกแต่เขาเห็นว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการกวดขันเขาเลยดัดแปลงจากโต๊ะสนุกกลายเป็นบ่อน ส่วนว่าจะเชื่อมโยงหรือจะไปรู้จักกับเสี่ยเปียกหรือเปล่า อยู่ระหว่างการสอบสวนก็แปลว่าเขาไม่ใช่เปียกแล้วล่ะ เปียกก็เป็นคนละคนกับเขา ทีนี้ พอพูดมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมครับ ก็อย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตกันนะฮะผ่านไปตั้งกี่ชั่วโมงแล้ว ที่สุดตำรวจไปตรวจแล้วนะครับ ไปตรวจแล้ว ห้องมันเป็นห้องว่างเปล่ามันไม่มีบ่อนตูน
คือท่านไปตรวจหลังจากเหตุการณ์หลังจากได้รับแจ้ง สิบห้า ชั่วโมง พอท่านตรวจเสร็จท่านก็บอกว่าไม่มีเลยนะ ไม่มีอะไรเลย แต่สิ่งที่ชาวบ้านเขาถามก็คือว่าหลัง สิบห้า ชั่วโมงแล้วมันไม่มีแล้วถูกไหม แต่ดูคลิปนี่ดูคลิปซ้าย แม็กก็ถ่ายไว้ก่อนเกิดเหตุ ชัดเจนมาก
แม็กสาวลีถ่ายเอาไว้ให้มีโต๊ะถั่วโต๊ะอะไรครบหมดเลย
เออ ชัดมาก
แต่ตำรวจบอกว่าอ๋อไปตรวจแล้วโล่งเขาคงย้ายอุปกรณ์กันไปแล้วล่ะ
อืม
ผู้ที่มาแจ้งว่าเป็นผู้เสียหาย เรื่องชิงทรัพย์ก็แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของนะครับโดยนำหลักฐานการสัญญาเช่าเช่าพื้นที่กับเจ้าของบ้านนะครับซึ่งเราต้องทำการตรวจสอบเอาเจ้าของบ้านคู่สัญญามาทำการสอบเป็นพยานต่อไปด้วยครับ ตรงครับตรงครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องแม่แม็กไงที่เมื่อวานตอนแม็กมาโหนกระแสใช่ไหมครับโฟนอินกันแล้วก็บอกว่ามันมีชายฉกรรจ์เนี่ยไปฉุดกระชากลากถู
ค่ะ อืม
วงจรปิดออกมาแล้วแม่มันก็ชายฉกรรจ์จริงๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจหรือเปล่า
ค่ะ อืม
สรุปไม่ได้มีการฉุดกระชากลากถูนะครับเป็นการดึงมือถือไปดูเบอร์แล้วก็คืน ไม่ได้ฉุดกระชาก ตำรวจยืนยันว่ากลุ่มชายฉกรรจ์นี้ไม่ใช่ตำรวจอย่างแน่นอน อันนี้ตำรวจยืนยันมาแล้วนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์กันอ้าวส่วนตัวแม็กซ์สาวรีวันนี้เนี่ยมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงครับเมื่อช่วงเช้าครับก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนในเวลากลางคืนและพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะนะครับแม็กก็ยืนยันว่าตอนนี้ก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นแล้ว และก็บอกเหมือนกันว่า คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ตนทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ถูกจ้างอะไรมาให้มาเปิดโปงบ่อนอะไรเลยไม่ได้จะมาเลื่อยขาสอนออะไรมันแค่แค้นส่วนตัวก็มันเสียไปเยอะ
ได้ออกรายการผมก็เริ่มไม่กังวลนะครับแต่ผมออกมาแล้วถ้าผมได้ประกันตัวออกมาแล้วผมก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วครับยังไงผมมอบตัวอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ได้เจตนาจะเข้าไปปล้น
ทำไมถึงได้พกอาวุธปืนเข้าไป
เพราะมันเป็นปืนเนี่ยผมพกตลอดอยู่แล้วครับปืนยิงแมวยิงหมาบางทีผมก็เดินเล่นหน้าบ่อนบางคนในบ่อนก็รู้ว่าผมพก ผมก็เดินยิงเล่นอยู่หน้าบ่อนบางคนก็รู้นะครับ
พนักงานสอบสวนก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดากำลังรอการประกันนะครับเห็นว่าตอนนี้ครอบครัวของแม็กซ์สาวรีกำลังอยู่ระหว่างยื่นขอประกันเตรียมเงินสดไว้เกือบ สี่แสน ก็ต้องรอศาลพิจารณานะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ไปถึงคุณชัชชาติด้วยนะครับเอ๊ะบ่อนอยู่แถวดินแดงคุณชัชชาติว่ายังไงถ้าจำได้เมื่อวานนี้ตอนที่เรา นำเสนอเนี่ยก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นไง
ค่ะ
จะไปบอกชัชชาติจะไปบอกชัชชาติลูกเตือนไว้ว่าอย่าหาเรื่อง ล่าสุดคุณชัชชาติบอกบอกได้แต่ให้บอกผ่านทราฟฟี่ฟองดู มันจะเชื่อมโยงไปกับ แปดสิบแปด สน.จริงๆเนี่ยมันไม่ได้อำนาจของกทมแต่มันเชื่อมไปกับ แปดสิบแปด สน.ดังนั้นอย่ากังวลเรื่องความปลอดภัยให้เลือกหัวข้อในการแจ้งว่าเรื่องความโปร่งใส
เดี๋ยวคงต้องหารือกับท่านที่ปรึกษาพลเอกอดิตทีว่าตรงนี้เป็นยังไงนะแต่ว่าในส่วนโดยตรงแล้วเราไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้โดยตรงครับแต่ก็พร้อมที่จะรับข้อมูลนะถ้าเกิดประชาชนเห็นหรือแจ้งเบาะแสเข้ามาผ่านท่านผู้ชมดูเดี๋ยวเราคงต้องสั่งสำนักงานเขตไปว่าในในแต่ละเขตมีข้อมูลอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ว่าคนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะบ่อนดินแดงเอ๊ะมันมันจะใกล้ๆกับศาลาว่าการกทมหรือเปล่าก็ได้มีการกำชับกันครับผู้ว่ากทมคุณชัชชาติบอกว่าต้องตรวจตราให้ดีขึ้นเดี๋ยวจะไปปรึกษาพลตำรวจเอกอดิตซึ่งเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากทมอีกครั้งแล้วจะสั่งการไปยังสำนักงานเขตให้ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดครับ
ปิดท้ายเบรกนี้ด้วย